นาย นาย
ฮะ อุ้ย
ขอถามอะไรหน่อย
ว่าไงยาย
ข้าอยากรู้ว่าในโทรศัพท์มือถือมันมีอะไรบ้าง ข้าไม่เคยดูใกล้ๆเลย
เดี๋ยวขอเปิดเครื่องดูก่อนนะไม่รู้ว่าแบตหมดหรือเปล่า อ่ะนี่ นั้นขอฝากเครื่องมาเลยนะ คุณ คุณโกรธผมเหรอ
ทำไมฉันต้องโกรธนายด้วย
ก็เรื่องยาไฮไง ถึงแล้วสิ
ฉันเนี่ยนะจะหึงนายฉันไม่ได้ชอบนายสักหน่อย
โอเค ไม่ชอบก็ไม่ชอบ ผมจะได้กลับไปคุยกับยาไฮต่อ
โอ้ยเดี๋ยว
ชอบก็บอกว่าชอบ ปากแข็งไปเสียเวลา นะ
ชอบก็ได้
ผมก็ชอบคุณมาตั้งนานแล้ว
พิมพ์
มุมน้ำตกตรงนี้ถ่ายหมดแล้วอะไปหามุมอื่นถ่ายกัน ตรงนู้นกัน ไป
เดี๋ยวก่อนพิมพ์ เรามีอะไรจะบอก
อะไรหรอ
ถ้าเราจะถามอะไรพิมพ์สักอย่างหนึ่ง พิมพ์จะโกรธเราไหม
ถามอะไร
พิมพ์ไม่ได้ชอบนายเนวินนั่นใช่ไหม
พิมไม่ได้ชอบนายเนวินเลยแหละ แต่ทำยังไงได้อะ เรื่องมันมาขนาดนี้ละ
งั้นเราจะช่วยพิมพ์เอง ครอบครัวของพิมพ์ เป็นหนี้พวกมันเท่าไหร่ เราจะหาเงินมาใช้แทนให้ แต่เราขออย่างเดียว พิมพ์เลิกคบกับมัน แล้วมามั่นกับเราแทนนะ
แสนคำ
เราพูดจริงๆนะพิมพ์ ที่ผ่านมาเราไม่กล้าบอกว่าเรารู้สึกยังไงกับพิมพ์แต่ว่าตอนนี้ เรามั่นใจแล้วว่าเราหาเงินนั้นได้แน่ แต่เราช่วยให้พิมพ์เป็นอิสระเอง เรารักพิมพ์นะ รักมากด้วย
ไม่นะแสนคำคนที่เธอควรจะรักอ่ะ คือบัวเงิน ไม่ใช่พิมพ์ พิมพ์จะไม่มีวันให้น้องสาวของพิมพ์เสียใจด้วยเรื่องนี้เด็ดขาด
แต่เรามีสิ่งนี้ที่ช่วยพิมพ์ได้
แคนทองคำ มันอยู่ที่คุณพ่อ แล้ว อยู่ที่แสนคำได้ยังไงอ่ะ
เราไม่ได้ขโมยมานะพิมพ์ คุณลุงแค่ฝากเราไว้น่ะ
ก็ถ้าแค่ฝากแสนคำเจอพวกเราแสนคำก็ต้องคืนสิ
คือว่า
แสนคำ ถ้าแสนคำคิดจะเอาแคนทองคำไปค้นหาถ้ำสมบัติแล้วก็ แสนคำก็ไม่ต่างจากพวกคนเลวพวกนั้น
คือถ้าเราเปิดถ้ำสมบัติได้ เราก็จะมีเงินมาใช้หนี้ให้พิมพ์นะ พิมพ์ก็จะหลุดพ้นกับนายเนวินนั่นน่ะ สมบัติของรัฐเวียงฟ้าเป็นทรัพย์สินของเจ้าห่มเมือง แล้วเราเป็นทายาทของเจ้าห่มเมืองนะ แคนทองคำมันต้องเป็นของเราสิพิมพ์